สวัสดีครับ ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ฟ้าทะลายโจรสมุนไพรสรรพคุณร้อยแปด ครับหากถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับ สำหรับ ฟ้าทะลายโจรสมุนไพรสรรพคุณร้อยแปด ก่อนที่จะมีข้อบ่งใช้ในอาการการแก้อาการต่างๆก็จะบอกข้อควรระวังในการใช้เสียก่อน สำหรับข้อควรระวังในการใช้ ควรเลือกใช้ยาที่ยังสดใหม่ไม่ควรใช้ยาเก่าที่เสื่อมคุณภาพ ควรใช้ยาในปริมาณที่พอเหมาะกับโรค และควรใช้ยาให้ถูกต้องตามลักษณะของโรค เช่นโรคอะไรกินโรคอะไรใช้ทา โรคอะไรใช้ทั้งกินและทา โรคอะไรใช้ใบสด โรคอะไรใช้ยาผงเป็นต้น ขณะรับประทานฟ้าทะลายโจรรักษาโรค ควรงดอาหารที่มีรสจัดทุกชนิดเช่น เผ็ดจัดมันจัดเค็มจัดเป็นต้น ให้รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและมีคุณภาพคุณค่าทางอาหาร การรับประทานฟ้าทะลายโจรควรรับประทานก่อนหรือหลังอาหาร ประมาณห้านาที ตอนท้องว่างแล้วดื่มน้ำให้มากๆจะช่วยให้หายป่วยเร็ว ฟ้าทะลายโจรสมุนไพรสรรพคุณร้อยแปด หนึ่ง ใช้เป็นยาอายุวัฒนะแก้อ่อนเพลียช่วยเจริญอาหาร ยาผงกินครั้งละหนึ่งช้อนชา หรือถ้าเป็นยาเม็ดให้รับประทานครั้งละสามเม็ดวันละสามครั้งก่อนอาหาร แก้ไอเก็บคอโพรงจมูกอักเสบไซนัสแพ้อากาศ ไข้หวัดไข้ทับฤดูทอนซิลอักเสบ ยาผงละลายน้ำดื่มครั้งละหนึ่งช้อนกาแฟ ยาเม็ด หรือแคปซูลรับประทานครั้งละสามเม็ดสามเวลาก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ แก้ปวดฟันเหงือกบวมเยื่อหุ้มสมองอักเสบปอดอักเสบ ทางเดินปัสสาวะอักเสบหูชั้นกลางอักเสบ รับประทานครั้งละสามเม็ด สามเวลาก่อนอาหาร ปวดฟันให้ใช้ทาด้วย แก้อาการเคล็ดขัดยอกและบวม ใช้ยาผงละลายน้ำมันมะกอก หรือใบสดตำละลายน้ำมันมะกอก ทาถู นวดบริเวณที่เคล็ดขัดยอก แก้หวัดแพ้อากาศโพรงจมูกอักเสบ ใช้เป่าเหมือนยานัดก็ได้หรือใช้สำลีจุ่มยาเช็ดในรูจมูก และรับประทานครั้งละสามเม็ดสามเวลาก่อนอาหาร แก้ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ใบสดโขลก หรือยาผงละลายน้ำมันพืชทาตรงบริเวณ ที่ไฟลวก ให้โชกโชก ถ้าถูกมากให้รับประทานยาเม็ดตามหลัก การตามสัก สามเม็ด เวลาท้องว่างสัก สามสี่ วัน แก้ฟกช้ำแก้ช้ำในใช้ใบสดล้างน้ำให้สะอาดโขลกให้ละเอียดหรือใช้ยาผงละลายกับเหล้าขาว หรือน้ำก็ได้พอกบริเวณที่ฟกช้ำ ถ้าช้ำในให้รับประทานด้วยครั้งละสามเม็ด สามเวลาก่อนอาหาร ทำทุกวันอาการก็จะค่อยทุเลาขึ้น สำหรับแก้โรคผิวหนังผื่น คัน แสบร้อน เม็ด เป็นเม็ดใสๆ ใช้ต้น สดๆตำให้ละเอียด หรือใช้ยาผงละลายน้ำมันมะกอกทาตรงบริเวณที่เป็นวันละหลายๆครั้งอาการก็จะค่อยๆทุเลาลง แก้โรคหนองในทางเดินปัสสาวะอักเสบมดลูกอักเสบ ใช้ยาผงละลายน้ำดื่มครั้งละหนึ่งช้อนชา หรือยาเม็ดครั้งละสามเม็ดรับประทาน วันละสามครั้งก่อนอาหารห้านาที ครับ สำหรับการใช้ฟ้าทะลายโจรข้อควรระวังอีกครั้งหนึ่ง สำหรับข้อควรระวังในการใช้ ควรเลือกใช้ยาที่ยังสดใหม่ไม่ควรใช้ยาเก่าที่เสื่อมคุณภาพ ควรใช้ยาปริมาณที่พอเหมาะกับโรคและควรใช้ยาให้ถูกต้องตามลักษณะของโรคเช่นโรคอะไรใช้กินโรคอะไรใช้ทาโรคอะไรใช้ทั้งกินและทาโรคอะไรใช้ใบสด โรคอะไรใช้ยาผงเป็นต้น ขณะรับประทานฟ้าทลายโจร รักษาโรคควรงดอาหารที่มีรสจัดทุกชนิดเช่นเผ็ดจัดเค็มจัดมันจัดเป็นต้น ให้รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและมีคุณค่าทางอาหารด้วย การรับประทานฟ้าทลายโจรควรรับประทานก่อนหรือหลังอาหารห้านาทีตอนท้องว่างแล้วให้ดื่มน้ำมากๆจะช่วยให้หายป่วยเร็วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจขอให้ทุกท่านมีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการให้อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยทำการใดๆให้ลุสำเร็จลุสำเร็จลุสำเร็จครับอย่าลืมกดติดตามกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณสวัสดี